โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ตัวนี้ก็นำมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆอีกนะคะ ตาม ถ้าใครได้ตามงวดที่แล้วนะคะ นำบอกแล้วเนาะว่าให้เน้นวิ่งรูดเนาะ เจ็ดเข้านะคะ เข้าบนนะคะ ตัวนี้ก็มากับแนวทาง ลาววันที่สิบสามกรกฎาคมนะคะ สองห้าหกห้าเนาะ ตัวนี้นะคะได้มาเร็วก็จะมาลงให้เพื่อนๆเร็วนะคะ เป็นแนวทางจากปู่มานะคะ เลขที่ได้มาเนาะ เน้นๆเลยนะ กับ ตัวนี้นะ เน้นเลยนะ เน้น นะ หรือถ้าใครอยากให้ จับแนวทางเนาะ จับแนวทางจับเลขเผื่อชอบ นะคะ เพราะว่าในกลุ่มก็จะลงให้เพื่อนๆอยู่แล้ว เป็นแนวทาง เป็นแนวทางที่ลงไว้ให้เพื่อนๆกัน อ่า ถ้าจับตัวเลขนะ เอาแบบน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ เอาเป็นแบบน้ำชอบเนาะ ประมาณนี้นะคะ จะไม่ขอพูดนะคะ จะไม่ขอพูดนะคะ ให้ดูเอาเนาะ อ่า ให้ดูเอาตามนี้นะคะ อืม แต่เน้นเลยนะ เน้นเลย เน้นนะ เน้นนะ เนี่ยนะ ไปจัดกันได้เลยนะคะ ยึด มาตรฐานนะคะ จาก ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ในที่ปักหมุดให้นะคะ วันนี้วันเข้าพรรษาก็ขอให้แนวทางตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมันหมานกันเนาะ ใครเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็น แนวทางเป็นบุญให้เพื่อนๆนะคะ แบ่งปันถือว่าได้บุญนะคะ ไม่ว่าจะแบ่งปันในเรื่องอะไร เนาะ ฝากไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับแนวทางรอบหน้าสำหรับวันนี้ ขอให้เฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ